ดูอันนี้ โซลทาวเวอร์ อันนี้กรุงโซลกรุงโซล อันนี้ข้างล่างการจราจรกรุงโซลอัตคัดนะครับ อันนี้สถานี รถไฟโซล นะครับ ครั้งหนึ่งที่เคยมาเที่ยวก็สนุกดีนะครับ สนุกดี ข้างกรุงโซลอันนี้รอบโซลเลยนะครับรอบโซลก็จะพาเที่ยวครับ โซล นะครับ นี่นะครับ นี่ครับข้างล่างนี้จะเป็นโซลยอกโซล อันนี้จะเป็นอันนั้นอีกยอกอีกโซลโซลเหมือนกันครับ การจราจรติดขัดเราจะไป ไปนู่นนะครับยอกครับ โอเคครับแค่นี้ก่อน